อาหารมากมายหลากหลายเมนูขนาดเนี้ยจะทานกันหมดไหมล่ะครับเนี่ย แต่เอ๊ะ มื้อเนี้ยมีแขกพิเศษมาเยือนครับ ไม่ใช่ใครที่ไหน พี่กบโปรดิวเซอร์เจ้าของค่ายซาวมีแห่งกับน้องนาขวัญ นักร้องลูกอีสานเพื่อนศิลปินของบักก้องนั่นเอง รับรองว่าอาหารมื้อเนี้ยอร่อยแซ่บเวอร์ม่วนซื่นแน่นอน
แทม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 โอ้โห
แทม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 
อาหารเยอะเลย
พ่อกับแม่เล่นด้วยแล้วเนี่ย
เล่นด้วยครับผม
ค่ะเล่นเล่น
โอ้โหอลังการงานสร้างมากนี่ปลานึ่งนะคะแล้วก็มีอะไรเนี่ยไ
ครับ ครับผม
ต้มไก่บ้านค่ะต้มยำต้มแซ่บค่ะต้มแซ่บไก่บ้าน
ก่ต้ม อ๋อค่ะ ค่ะ ต้มแซ่บและนี่ที่น้องก้องแอบซดเมื่อกี้นี้
แกงเห็ดละโงกครับ
แกงเห็ดละโงกค่ะ
เห็ดละโงกนะคะ หาที่ไหนอาจจะไม่อร่อยเท่าที่นี่
ครับผม
เพราะเราไปขอเข้ามา อ้าวพี่เสริมก็อ้าวสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
คร
นี่น้องนาขั
บ
เชิญ
วัญนะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คะ
ผม
นี่เมื่อกี้เห็นแอบตำน้ำพริก วันนี้มากับพี่กบนะคะเนี่ยพาน้องๆมาด้วย
ค่ะ
เรากินกันดีกว่าเนาะกินไปด้วยคุยไปด้วยจะได้มีแฮง
ครับ
รอคนอื่นเขามั่งขอบคุณนะแจกจานสามีแฮงนะคะ
ครับ ซาวมีแหง
ปกติพร้อมหน้าพร้อมตานี้บ่อยๆไหมคะ
อันนี้ไม่ฟังพี่นัน
ตักข้าวสวยให้แม่เนี่ย
บ่อยๆค่ะตั้งแต่กี้
แม่เป็นเบาหวาน
เหรอ
เมื่อก่อนนี้บ่อยค่ะแต่ว่าช่วงนี้นั้น
น้ำตาลเยอะ
นานๆค่อยพร้อมหน้าพร้อมตา ข้าวเหนียวคุณพ่อเอาข้าวเจ้าข้าวเหนียว
แล้วเวลาไปอยู่เจอคนกรี๊ดแฟ
เจ้าข้าวเหนียวค่ะ
นคลับเนี่ยเขาเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนี้ไหม
เอา
เจอแฟนกรี๊ดคือมีน้องๆเขาก็ จะมารุมหรือขอถ่ายรูปเนี่ยเขาเหนื่อยแค่ไหนเขา
อ๋อ ค่ะ ยิ้ม
ก็จะมีมืออาชีพครับ
มืออาชีพมาก
ใช่ทั้งนี้เขาไม่เคยไม่มีใครบอกได้
ศิลปินนะเนี่ย Born to be เอ้ยจริง
ขอบคุณครับสิลูก
ครับ
ๆอ๋อแต่เขาบอกว่าบนเวทีนะไม่ว่าจะในคลิปหรือว่าดูสดๆเขาจะเป็น entertainer เลยใช่ไหม ใช่ไหมเอ๋ เหรอเอาอยู่ใช่ไหมเอาคนดูอยู่ เอาตกลงนี่ชมเขาใช่ไหม
โอ้ ผมนี่เกือบหงายหลังเลย
กับเงิบไหมกับเงิบ
เกือบเงือบเลย
เป็นไงครับบ้าๆบอๆแต่มันโดนใจคนดูใช่ไหม
แซ่บคักบ่ มาก
มูมามเนี่ยดังนะคะมูมาม
คือครับ
เขาบอกว่าเพลงเราเนี่ย
ครับ
ดังมากมีคน cover เยอะมาก
ครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาไปร้อง
ครับ
เขาไปทำอะไรอ่ะอ๋อ
ก็คือมันจะมีห้องเป็นห้องผ่อนคลายนักกีฬา
อืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่านี่เนี่ยเพลงนี้กำลังฮิตติดชาร์ตเลยเพลงอะไรนะไสว่าสิบ่ถิ่มกันซึ่ง
อืมอืม อืม
สนุกสนานกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ชั่วโมงนี้เพลงไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไม่มีใครที่ไม่รู้จักจากวันแรกที่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอลง YouTube ผ่านไปเพียง 20 วัน มีคนเข้าชม YouTube มากกว่า 2 ล้านวิว และจนถึงขณะนี้ยังแรงต่อเนื่องทะลุไปกว่า 13 ล้านวิว พร้อมกับกระแสตอบรับของคนฟังที่ส่งให้ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งสถานีวิทยุทั่วประเทศนานหลายสัปดาห์ เรียกได้ว่าทั้งเนื้อร้องท่วงทำนองของเพลงที่โดนใจและเอกลักษณ์ของหนุ่มอีสานไทยบ้านคนนี้ทำให้เขาเป็นที่รู้จักมีงานแสดงไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียวครับ
เราอาจจะกินมุมมามกระดงกระเด็นบ้างแต่ว่า
ครับ
confirm ว่าอร่อยมากๆนะคะฝีมือคุณแม่คุณพ่อช่วยด้วยอันนี้เขาให้
ครับผม
ค่ะ
กำลังใจแล้วก็กินลองกองอะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อยนะแล้วก็ฝีมือน้องเอ๋นะคะน้ำพริกเรียกน้ำพริกแจ่วได้ไหม
ครับ
ได้เนาะไอ้ว่าเดี๋ยวเราขออิ่มท้องก่อนนี่มาดามขอเอาข้าวเหนียวแน่นๆนี้นะคะหลายๆปั้นเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมทำด้วยกัน
ครับ แน่นอนครับ
เรามาถึงบ้านพ่อแล้วมีที่นาด้วยนะ
ค่ะ
พาไปไหนดี
ไปโลตัส
เฮ้ยไปทำไม
ทานอาหารกันเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาต้องทำงานแล้วล่ะครับ มาดามนันบุกมาถึงบ้านห้วยไร่แล้ว บักก้องจะพามาดามนันไปทำอะไรนะ อยากรู้จริงๆ เอ้าตามไปดูกันครับ
มากล้องพี่พร้อมแล้วพี่มาพร้อมเต็มขนาดนี้
โหพี่
ฮะเป็นไง
ไปไหนเนี่ย
เอ้าจะพาพี่ไปไหนอะ
ชุดมันจะไปเดินตลาด
โอ้ยมาตลาดนี่นี่วอซาเช่เห็นลายหรือเปล่า
โอ้ เสร็จแล้ว
ไปทำอะไรดี
ไปทุ่งนากันไปทำนากันเดี๋ยวไปพาไปเล่นมิวสิกวิดีโอกัน
จริงเหรอ อ้าว MV
ครับ
ต้องมีรถลิมูซีนมารับพี่
โอ้ยไม่ต้องห่วงพี่ตอนนี้เตรียมรถแบบคลาสสิกที่สุดในสกลนครไปเลยชั้นหนึ่งเลยครับ
ชั้นหนึ่งเลย มีที่รถที่นี่ที่นี่ทีเดียว
มีที่นี่ที่เดียว
โอเคพาไปเลย
จัดไปเลยครับ
ไหนครับ ว้าว เฮ้ยกล้องให้พี่ไปคันนี้เหรอ
คันนี้เลยฮะคันอื่นไปไม่ได้แล้วครับคันอื่นติดลมแล้ว
ไหวไหม ทำไมอ่ะ อ๋อก็คันนี้นะแล้วใครขับใครขับ
ต้องคันนี้อย่างเดียว บักเค
อ้าวบักเคโอ้ บักเคตัวจริงเสียงจริง นั่งยังไงนั่งยังไง
ไป
เอออย่างนี้เลยเหรอโอ้โหคลาสสิกมากนี่
อย่างนี้เลย ครับผม ไปทุ่งนากันครับผม
ไปเถียงนาด้วยนะไปเบิงกัน อันนี้เป็นต้นอะไร
ครับ
ชี้นกร้องบอกว่าไม้ ร้องดิ
ชีโอ้ร้องไม่เป็นพี่
เฮ้ยเพลงเพิ่งมาเมื่อวานนี่เอง
ร้องไม่เป็น เหลือ ชีดองดีนะ
พี่ก็ว่าไม้ไปตามมาเจอ
ใส่มาสิพ่อทิมกันใส่มาสิพ่อทิมกันเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อบึ้งตึง
เออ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  เหนื่อยมาร้องเพลงไหมเนี่ย
ก็ไม่ครับร้องเพลงจะเหนื่อยกว่านี้หน่อย
เหรอใช้พลังเยอะ
ใช่ครับร้องเพลงเหมือนเล่นบาส เหมือนเล่นบาสเหมือนกันเลยครับ
เหรอ มันกระโดดด้วยเหรอมีชุดด้วยเหรอ
มันมีไม่มีกระโดดชุดแต่ว่ามีกระโดดมีเต้นมีแบบว่า
อ๋อมีฮุกมีอะไรใช่ไหม
ครับแล้วเราต้องทำไปแบบสนุกสนานกับเพลงไปด้วยถึงจะเหนื่อยแต่แฟนเพลงด้านล่างเราเห็นเราร้องเพลง
เออ เออ
กันมาได้
ไม่ได้ไม่ได้นะ
ไม่ได้มันต้องฮือกันมาได้โดนแล้ว
เออที่เขาจ้าง100เราต้องเล่นล้าน
เล่น 6,000 เลยครับโอ้ 6 ล้านเลยครับผม
โอ้ย อ่ะถึงแล้วเหรอเนี่ย
ถึงแล้วครับไป
โอ้ไปไหนล่ะ
ลง เนี่ยครับทุ่งนาผมทั้งหมดเลย
ค่ะแล้วเอาอุปกรณ์ทำนาไปด้วยไหม
เนี่ย อย่างนะ อ๋อนี่ฝากไอ้เคก่อนเค ฝากกีตาร์ไปก่อน
<laughs> โอเคไหม
โอเค
เออเกาไปก่อน
เดี๋ยว พี่นั่น
ครับ
ฝั่งนู้นเขากำลังดำนากันอยู่
เหรอตรงไหนครับ
เดี๋ยวเราไปดำนากัน
ทำนาเลยเหรอ
ใช่
ไป โอ้มีพี่น้องด้วย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล้
โอ
เห็นเป็นยังบ่น่ะ ขึ้นเถียงไปเดี๋ยวจัดเต็ม
<laughs>
จัดให้ ไป
เพื่อนเหรอเนี่ย
พี่ครับพี่ชาย
<laughs> อ้าวพี่ชาย
ผมลงก่อนแล้วกัน
มอบสมบัติ เฮ้ยนี่ไงโอ้โหแมนอะไหลเพลือดมา
พี่มา เปล่าครับผมไม่ได้แมนผมเป็นเกย์
อ้าวเหรอ
เนี่ยอะไรครับ
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสอนทำนาหน่อย
สวัสดีครับผมก็เอกจักรเทียสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีครับพี่น้อง
ขอเสียงหน่อยครับ อ่ะไปทำนาต่อดีกว่า
ทำยังไงบ้างครับสาธิตพูดใส่กล้องหน่อยครับ
มันจะคือก็ตอนนี้แหละครับผมนี่จับนี่เขาเรียกว่ากล้านะครับผม
ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยนะครับ
ทำเสียงหล่อด้วยนะฮะยับขึ้นมานะครับจับเอียงมา 45 องศาอันนี้ทฤษฎีล้วนๆครับมั่วทั้งนั้นเลยครับผม
อ๋อ ยับขึ้นมา ค่ะ อันนี้เหมือน
แบกมากำหนึ่ง
อ๋อเอลูก
แบกมากำหนึ่ง
กำหนึ่งกำเล็กกำใหญ่คะ
กำเล็กครับกำเล็กพอดีมือ
โอเค ดึงยังไงคะ
ตบเข้าไปให้มันเท่ากัน
ทำไม
ครับผม
ได้ยินเสียงหอบ
ดึงออกมา
อึบ ยังไงต่อคะ
โอ้น้อยน้อยไปดึงน้อยมันน้อยไปพี่
เอาแค่ไหน
ประมาณ 3-4 ต้นครับ
โอเคก็บอกสิครูก็อ่ะอึบ
ครับผม ฮะ
ไงต่อคะ
พี่แกะทำไม
เอ้าไม่ได้แกะมันหลุด
พลุเองเหรอ
เออเอา
อ๋อโอเคงั้นวางไปก่อนเลยครับวางไปเลย
ตายแล้วตายแล้ว
3-4 ต้น
3-4 ต้น
ครับนิ้ว
ไปหั่นแล้วโรยต้นโรยข้าวต้ม
ครับนิ้วก้อยต้องดีดออกมา
โอ้ย
นิ้วก้อยต้องดีดออกมา
ไม่ไงเจ้าตัวเอง
จริงๆนะครับอันนี้ทฤษฎีจริงแล้วก็กอดหุ้มอะไรอย่างเงี้ย ให้มันอยู่ด้วยกัน
ฮะนี่เหรอ นี่ดีกว่า
กอดก้อย กอดก้อยไว้
กอดก้อยไว้ทั้งทำเสียงกระเสางั้นด้วยเหรอ
นะฮะใช่
นี่
ครับเนี่ย
นี่อีก้อยไว้ตรงนี้
ใช่ครับเนี่ยพอลง
นานไหม
ไม่ครับเนี่ย
ตั้งไว้ตั้ง
ตั้งเลยครับผม เนี่ย
กอดเกี่ยวก้อย
ครับ
เกี่ยวก้อยเดี๋ยวเอาใหม่ที่อย่าเร็วอย่าเร็วไหนทำไม
นี่ฮะ
ตูดต้องกระดกด้วยไหมก้น
ไม่ต้องกระดกครับสายนิดเดียว
นิดเดียวนะ
ครับผมสายนิดเดียว
โอเค
โยกนิดเดียว
ก็นิดเดียวนะแล้วนี่จับนี่ไว้
ครับผม ใช่ครับลงไปเลยครับลุยเลยฮะ
1 2 3อึ๊บ เอ็นอะ
นี่ไงครับนี่ไงครับนี่ไง
คืออะไรคะ
นี่ความแตกต่างระหว่างเนี่ย ก้องห้วยไร่ครับผมกับพี่นันครับ
อ๋อ กลับ
มีความแตกต่างเลยครับ
<laughs> พี่นันบางนาค่ะไม่เคยทำนา อ๋อ
นี่
ไม่ระยะเท่าไหร่
ก็
หายละ
5 กิโล
<laughs> เดี๋ยว
แล้วทำไมเป็นความแตกต่างระหว่างเรากับพี่เขาจังเลยวะเนี่ย
เออ อ่ะ เราจะทำให้เขาหม่นหมองไหมเนี่ยนานเนี้ย
ไม่หม่นมองครับคือเราไม่รู้คือหม่นมองตั้งแต่เราไม่รู้หยิบข้าวอะไรข้าวคนละพันกันมา
<laughs> เดี๋ยวเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ย
พี่นันสุดยอด เป็นการรวมตัวกันอย่างของต้นข้าวอย่างลงตัว
เห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วว่าคนเราต้องมีความไหวเอนตามลม
ใช่ครับ อีกแป๊บเดียวบูมกลายเป็นโกโก้ขัน
คืออะไรคะ <laughs> ไม่ใช่อึ๊บนี่ เอ๊เสร็จแล้วหมดภาระหน้าที่ในวันนี้ของเราแล้วกลับบ้านกัน
เดี๋ยวครับ
ฮะ
นิดเดียวเองครับเลยเยอะเลยครับแต่ว่า
เอาเหรอ
ไม่เป็นไร ให้พี่ๆเราลุยกันต่อ
นะ
เราไปทางปูนกันดีกว่า
ไหนครับ
นู่นฮะเจียงนาน้อยคอยรัก
โอ๊ยตายแล้วที่ว่าจะร้องเพลงพี่ฟัง
ใช่ครับผมวันนี้มีมิวสิกวิดีโอด้วย
เหรอเพลงนั้นคือเพลง
ครับ ไสว่าสิบ่ถิ่มกันครับ
ทิมกันอีกแล้วเหรอ
ทิมไม่ถึงว่าทิ้งครับผมโอเคครับผม
ทิ้งกันอ๋อ พี่ก็หายใจเลยเอ้ยใจหายโอ้โห
ใจหาย
เอาเป็นว่าเราฝากผืนนา
ครับ
ที่แสนจะน่ารักและอบอุ่นตรงนี้ไว้กับพี่ๆสองคนนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ได้ไหมครับผมยัดไปครับผม
ไอ้บ้าเขาคงบอกอะ ไปเถียงนาไปขึ้นทางไหน
ไป